3 ข้อที่จะทำให้ SME ปลอดภัยจากการถูกประเมินภาษีนะคะ ถ้าสิ่งนี้คุณกำลังสงสัยอยู่ก่อนจะไปฟังฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ ข้อหนึ่งที่สำคัญค่ะก็คือการตรวจสอบรายได้ ยื่นรายได้ให้ครบนั่นเองนะคะ เทคนิคในการตรวจสอบรายได้ง่ายๆ ก็คือตรวจสอบหลักฐานที่เรานำส่งภาษีขายค่ะ ให้ตรงกับ statement ของเรานะคะ statement ที่เข้ามาว่ามีเงินเท่าไหร่ตรงกับที่เรานำส่งภาษีขายหรือเปล่านะคะ เทคนิคที่จะช่วย SME ในข้อนี้ก็คือการ reconcile reconcile ก็คือภาษาบัญชีเนาะ แต่ก็คือการเปรียบเทียบยอดระหว่างยอดเงินในบัญชีธนาคารที่เข้ามากับรายงานภาษีอย่างที่พูดไปนะคะ ตรวจสอบทุกเดือนกระทบยอดทุกเดือนนะคะ เพื่อจะได้ส่งภาษีรายได้อย่างครบถ้วนถูกต้องค่ะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่จ่ายไปนะคะ ให้มีหลักฐานครบถ้วนถูกต้อง เพื่อลดการถูกประเมินภาษีซื้อภาษีย้อนหลังนะคะ ตรวจสอบหลักฐานให้ชัดเจนเลขทะเบียนของเราเลข 13 หลักของเราในใบกำกับภาษีถูกต้องครบถ้วนไหม ชื่อของเราถูกต้องครบถ้วนไหมจำนวนเงินจำนวนภาษีนะคะ อันนี้จะช่วยได้มากเลยให้เราไม่ต้องถูกประเมินภาษีซื้อภาษีมูลค่าเพิ่มย้อนหลังค่ะ เครื่องมือที่จะช่วยในเรื่องนี้ก็คือการมี checklist นะคะ แล้วก็การเก็บหลักฐานอย่างเป็นระบบเข้าแฟ้มใบกำกับภาษีนะคะ อันไหนใบกำกับภาษีซื้อ อันไหนใบกำกับภาษีขาย มีแฟ้มที่ชัดเจนค่ะ จะช่วยได้มากเลยค่ะ การส่งงบการเงินและการนำส่งภาษีทุกครั้ง จัดเก็บเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อให้เรามีความมั่นใจในการที่จะเจอกับสรรพากร ถ้าเรามีเอกสารครบถ้วนสามารถยืนยันได้ค่ะ เราไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะ เก็บให้ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มประจำเดือนเนาะ แล้วก็ภาษีหักหน้าที่จ่าย ภาษีมูลค่าเพิ่มภพ30นะคะ ภาษีหักหน้าที่จ่าย ก็คือภงด1353 และมีภาษีมูลค่าเพิ่มอีกอย่างหนึ่งที่พวกเราจะใช้กันเยอะมากตอนนี้ก็คือภพ36ค่ะ เก็บเอกสารให้เป็นระบบครบถ้วนถูกต้องมั่นใจเมื่อสรรพากรมาค่ะ 3 เทคนิคง่ายๆเช่นนี้นะคะ SME สามารถทำได้ทุกท่านและท่านจะลดความเสี่ยงในการถูกประเมินภาษีค่ะ ถ้าท่านไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะคะ ฝากติดตามรู้เงินรู้กำไรเจ้าของธุรกิจต้องรู้เรื่องเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ